นี่นะครับ เป็นส่วนของ เศียรพิฆเนศนะครับ ก็วันนี้ เป็นครั้งที่2นะวันที่15ตุลาคม59ผมก็ มาเรียนการทำโขนกับพระอาจารย์ตุ้ยที่วัดใหม่ผดุงเขต ก็มีเหมือนรุ่นพี่นะ เขาก็ มาจากต่างสถานที่คนกรุงเทพบ้างคนใกล้เคียงบ้างเขาก็แนะนำถามเขาได้คือพอตัดหัว ตัดแบบดึงออกจาก บล็อกอ่ะคือตั้งแต่ผางอย่างนี้นะครับให้ตรงๆมาจนถึงข้างล่างพอขีดเส้นตรงปุ๊บก็ขีดเป็นตัวเหมือนงูเลื้อยไปมาเพื่อเวลา เรา ติดกาวร้อนจะได้ตรงกันนะ แปะข้างนอกข้างในพอเสร็จแล้วก็มาติดกาวร้อนเสร็จปุ๊บก็มาแปะกระดาษอีก2ชั้นนะครับ ตรงนี้ด้วยนะตรงเนี้ย ใต้งวงตรงเนี้ยนะครับตรงนี้ก็ติด2ชั้นทั้งด้านนอกด้านใน นะครับส่วนตรงไหนที่ขาดก็แปะกาวร้อนซ่อม เดี๋ยวต่อไปก็เป็นการ ขึงลวดข้างล่างแล้วก็เย็บ ด้วยเชือกนะ และเห็นกับบอกว่าพอเสร็จปุ๊บ ก็แปะด้วยกระดาษอีกรอบหนึ่ง
นี่แล้วพี่คุยคนเดียว
อัดไว้ก่อน <laughs> นะครับ
แล้วเราจะได้จุดกลางของมันเท่ากัน เอาสว่านจิ้ม
อันนี้บรรยากาศการทำงาน ส่วนน้องคนนี้ก็ชื่ออะไรครับ มาเรียนครั้งที่3ใช่ไหมครับ ชอบหัวหนุมาน เพราะว่าพอเดี๋ยวทำเสร็จก็จะเต้นหนุมานเลยใช่ไหมครับ <laughs> แล้วจะเอาไปทำอะไรครับ เอาไปใช้
เปล่าเอาไปโชว์
โชว์สนุกไหมเรียนสนุกไหม
สนุก
โดนใครบังคับมาปะครับ
ไม่
<laughs> มาเองเหรอครับอ๋อ
แม่พา
แม่พามาเนอะคุณแม่ คนไหนคุณแม่ อ๋อเนี่ยนะครับ แม่บังคับ
ต้องให้สัมภาษณ์ว่าเด็กยังทำได้เลยแล้วคนไทยคนอื่น ตัวนี้น่าจะเป็นอะไรกิมตัว
ตรงนี้เป็นบรรยากาศการเรียน
นั่นได้
มันดูไม่
เสร็จยังไม่แห้ง นี่ก็เสร็จแล้ว
อ๋อนี่เอามาปิดใหม่เหรอ
ไม่ใช่หัวเดิมเลย
นี่เป็นบรรยากาศใต้กุฏิพระอาจารย์ตุ้ยนะครับ
ทำขึ้นมาแล้วเดี๋ยว
ก็จะมีหัวโขนที่ท่านมีคนสั่งทำ เต็มไปหมดก็ครั้งแรกก็ไหว้ครู ดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมก็เตรียมมา9อย่างละ9ดอก เทียน9ดอกธูป9ดอกอันนี้หัวของผม แล้วก็ช่วงหลังท่านเป็นรุ่นที่5ค่าเรียนค่าไหว้ครูท่านคิด800 บาทนะแต่ถ้าใครยังไม่มีเงินก็มาติดท่านไว้ก่อนได้
กันเจียงไม่ต้อง
มีก็ค่อยๆทยอยให้ หรือทำขายได้นะก็ค่อยมาให้ก็ได้นะครับ
ลืม